สวัสดีทุกคนนะจ๊ะ เห็นเห็ดฟาง เห็ดปลวก เก็บเห็ดปลวก เห็ดปลวกกับต้มยำ ได้เห็ดหนึ่งเอาเห็ดหนึ่งอะเนาะ โอ้ย ยังใหญ่ แก่แล้ว เยอะมากเลยตรงนี้ ดอกของสวย ไม่ได้หรอมั้ง เครื่องเรา เครื่องเรา อันนั้นแก่แล้วอ่ะ ไม่เอา ไม่เอา ได้อีก สวยเลือกได้ค่ะ ขี้เหร่ขี้เหร่ไม่เอา โอ้โห งอยงอย โอ้ย งอยแล้วเนาะ ไหน โอ้ย ขาใหญ่มากเลย ไป อะไรมันปูนๆ ขึ้นจากหญ้า ปูนๆ บี ตรงนั้นสองดอก คู่เลย แก่แล้วไม่เอา ดอกเดียว ดูว่าบาน บานขนาดนี้เลยจ้ะ เราก็จะหาแต่ตุ่มๆ สวยเลือกได้จ้ะ เอาแต่ตุ่มๆ สวย กำลังสวยเลือกได้อยู่ เยอะมากเลยตรงนี้ แต่เราจะเลือกแต่ตุ่มๆ ค่ะ อันที่แก่ๆ เราก็ไม่เอา สวยเลือกได้ ต้มยำกิน เย็นเนี่ย โอ้ย เน่า เห็ดปวกเราก็ได้เท่านี้จ้ะ ได้ไม่หลายเนาะ คลิปนี้ก็ขอลากันเลยจ้ะ บ๊ายบาย